แม่เสื้อขาว
โอ้โห
ไกลแต่ยิ่งใหญ่
เห็นชัดเด่นมาแต่ไกล
ดีมาก เฮ้ยเฮ้ย ดีมากคุณแม่ สุดยอด
มา
เอา
มาแล้วเว้ยมาแล้วว่ะเลขมาแล้วเว้ยเลขมาแล้วว่ะผมเจอเลขหกเขาเจอเลขเจ็ดใครมีเลขเด็ดบอกกันด้วยนะ หุยฮา คือวันความหวังของชาติห้าบาทสิบบาทซื้อติดมือนมนานความสุขเล็กๆของเราชาวบ้านความหวังน้อยๆยังของคนทำงานแม่หวยรับประทานยังบ่ยานบ่กลัว
โรดกัน
จำหน่อยแล้ว
อาจารย์จะแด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 มาจะแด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 มาจะแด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  อาจารย์จะแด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 มาจะแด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 มาจะแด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 
เขาบอกตรงๆไม่งกไม่งกไม่งกไม่ต้องสีนะพี่ชาย ถึงทกสลงตามทุกงวดไป ไปเช็คปุ๊บออกวันเนื้อตามไม่หายพอคำสั่งให้ไวแทงต้องกลายเป็นสาวโรงงาน
เพลงในเอื้องเก้าขวัญใจเจ้าประสานยันยืนยันเลขเก้าไป มอไซค์นุ่งสั้นมีปีกมาเมื่อไร ไม่รู้ไม่ชี้สุนารีเขาบอกไปเลขห้าหกแทงได้ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
เลขเด็ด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 เลขเด็ดเด็ดเด็ดลูกทุ่งเลขไทยเลขเด็ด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 เลขเด็ดเด็ดเด็ดลูกทุ่งเลขไทย อาแจมแจแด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 มาแจแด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 มาแจแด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  อาแจมแจแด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 มาแจแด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 แจแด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  สวัสดีครับ
ครับ
โอ้
อ๋อ
ก็ร้องหลายรอบไปหน่อยเพลงเนี่ย
ร้องหลายรอบแต่ก็ยังเหนื่อยอยู่
เหนื่อยทุกรอบเลย
เพราะว่าท่าเรานี่อยากให้ทุกคนจำท่าได้จริง แต่ว่าเราเต้นแค่สามคนมันยังไม่มันยังไม่ครบ
อ่ะฮะ เขาเรียกว่า
องค์ประชุม
สามคนวันนี้ถ้าเป็นกับข้าวนี่คือว่ายังไม่อิ่มฮะ
ใช่
วันนี้เราขอเชิญพี่ชายอีกหนึ่งท่านที่ยังเป็นพี่น้องกับยุ้งข้าวเรคคอร์ดเช่นเดิมครับ
ใช่
ใครอยากดูสเต็ปพี่นันขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ขอบคุณครับ
พี่นันอนันต์ด้วยครับผม
ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ครับ
ไปแปลงร่างมาแล้วครับแปลงร่างมาแล้ว
ขอบคุณครับ
โห
ไม่เหมือนกันเลย
คลึกครื้น
ขอบคุณครับ
คึกคืน
ยิ้มแก้มปิเลยลูกชายมา
ครับ
มาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาเตรียมตัวเต้นแล้วนะเซตนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
วันนี้ครับ
มั่วเลยเหรอครับ
แฟนคลับบ้านไหนนะใครเต้นดี
เนาะ
น้องซันบอกกับผมบนรถว่า
ขอบคุณครับ
มาลัยทุกบาททุกสตางค์ของน้องซันวันนี้
ยังไงครับ อ๋อ น้องซันจะแจกมาลัยให้ เอฟ ซีเหรอ
อะไรนะ พูดได้นะ
วันนี้ถ้าเกิดแฟนคลับบ้านไหนเต้นดี
อ๋อ
วันนี้น้องซันจะมอบมาลัยทั้งหมด
อันนี้เราคิดส่วนตัวปะ ใจหายใจคว่ำนะ ขอบคุณด้วยนี้แฟนคลับยุ้งข้าวเรามาด้วย
อ๋อขอบคุณครับ
เยอะมากต้องบอกว่าเยอะมาก
นะครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณแฟนคลับ ของทีมงานลิเกด้วยนะครับพี่ปุ้ยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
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 มาครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเมื่อเราสี่คนมารวมกันเนี่ยถ้าคนเคยไปสิงห์ปาร์คเนี่ย
ขอบคุณครับ
จะเห็นเอวเราแต่เราสลับวันกัน
อ่าใช่ใช่
แต่วันนี้เขาเรียกว่าเอวตัว L มารวมกัน จะเป็นขนาดไหน
อ่า
อ่า
L ตัว L คืออะไร
เอวตัว L ตัว L เป็นอย่างนี้ไงตัว L เป็น
สามสิบ ยังแจ๋ว ก็ทราบอายุควายตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ ห้าสิบห้าสิบทำไมยังสวย
ยังเป็นยังเป็นติดตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวอย่างอำมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย มาป่วยยังมองตาแป๋ว
ใครจะเชื่อ
ว่าแม่บุญเหลือ อายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วและสิจนหน้า
แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนแปดสิบ
โอ้โห
เจ็ดสิบลงมา
โอ้แม่แก้มเจ็ดสิบ ห้าสิบดูสิยังสวย
Let's go
เฮ้ยเฮ้ย ข้างหลังยังไงจ๊ะ โอ้โห
ด้านข้างอย่ายอมนะจ๊ะ
อายุมากแล้ว
วัยรุ่นมีไหมวัยรุ่น
แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน หกสิบ โอ้ยแม่แก้มสามสิบโอ้หกสิบดูสิยังสวย
ยังสวย
สุดๆ
วัยรุ่นทั้งนั้นเลยเพลงนี้
ครับผม
บอกว่า
ใช่ฮะ
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยนี่โอ้โหแย่งกันกรี๊ดเลยทีเดียว
ก็มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยวันนี้
คงมีแต่สาวๆทั้งนั้น
ขอบคุณมาก
เอาวันนี้ขอขอเช็คหน่อยนะขอขอเสียงยี่สิบนะครับ
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบขอเสียงหน่อยมา โอ้โห ยี่สิบก็อ่ะ
มีใครสิบแปดไหมจ๊ะสิบแปดอ่ะ
สิบแปดแล้วนะครับ มีทุกรุ่นจริงๆครับ
นี่ ต้องเด็กกว่านี้
สิบแปดก็เยอะยี่สิบก็เยอะ
มีมีทุกรุ่นในคนคนเดียวครับ
อืม
ทุกรุ่นในคนคนเดียว
คือขออายุเท่าไหร่ก็คือเฮให้หมด
ใช่ครับผม
โอ้โหน่ารักมาก
เฮไว้ก่อนนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้นี้ต้องบอกว่าชื่นอกชื่นใจนะพี่บอมนะ
ใช่ฮะ
โอ้โหล้นเปี่ยมที่มาเป็นกำลังใจพวกเรา
โอ้โหแฟนคลับ ทุกๆบ้านนะครับน่ารักมาก ให้การต้อนรับโหพวกเราเป็นอย่างดี
ถ้าขนาดนี้เดี๋ยวช่วงท้ายนะพี่ฟอร์มร้องลิเกขอบคุณแต่ละบ้านแล้วกันนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวเราฟัง
เด็กคนนี้ไม่ค่อยน่ารักแล้วฮะ มาแรกๆโอ้โหเป็นน้องชายที่น่ารักมาก
ครับผม
เออเราเป็นลิเกเราก็ต้องร้องสิ
อ๋อ แต่วันนี้เรามีอีกหลายเพลงนะ
มีหลายเพลง
อีกหลายเพลงมาก
เดี๋ยวรอคุณแม่เขามอบมาลัยให้กับน้องไรอันก่อน
ได้ครับ
โอ้ยอันนี้ อันนี้เป็น สบงเหรอ
ไม่ใช่สายสะพาย
สายสะพายโอ้โหพูดอย่างนี้
เออแหม
ไม่สบายใจเลย
สบายสบายสบาย
ครับผม อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่า ขอบคุณครับ พี่ด้านด้านนี้ด้วยฮะด้านนี้ด้วย
อ่าเดี๋ยวช่วงนี้อนุญาตให้พี่ๆน้องๆรับมาลัยกันก่อน
รู้ว่า
ถามความรู้สึกพี่นันบ้างดีกว่า
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเจอกับ อาร์ เอส เอฟ อีกรอบที่มาร่วมงานกับน้องยุ้งข้าว
อ่า
ก็ความรู้สึกที่ดีนะครับก็ ก่อนหน้านั้นเราก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปไหนครับมีงาน นะครับได้มาร่วมกันแล้วก็มาเจอกันเป็นเรื่องปกตินะครับผมนะฮะ
ครับ
น้องๆทุกคนน่ารักเหมือนเดิมนะครับน่ารักเหมือนเดิมนะครับเราอยู่หมายถึงว่าครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับ ครับ
น่ารักมากคุณแม่
ขอบคุณทั้ง
ขอบคุณครับ
ทั้งสี่บ้านเลยครับ
ขอบคุณครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
ทำให้เรารู้ว่าเลือดลูกทุ่งที่มารวมกันยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับถึงแม้เราจะ
ใช่ครับ
ต่างค่าย
อะไรนะ
ขอบคุณครับ
<laughs> นะครับ
มีชมด้วยโอ้โห
ขอบคุณมากแล้วกันนะฮะ ขอบคุณครับ
คือ ต้องบอกว่าทุกๆบ้านนะ
ขอบคุณครับ
คือชมทุกคนศิลปินคนไหนขึ้นมาคือเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่น่ารักมากสำหรับคนดูนะครับซึ่งศิลปินทุกคนเนี่ยโหซาบซึ้งใจมากนะพี่เนาะ
ครับ ใช่ฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
อืม
ประธานโทษนะคุณ ขอขออนุญาตถามสักหนึ่งคำถามนะคุณแม่
ได้ได้
ว่าไงครับ
อ่า มอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ถ้ามอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรามาเต้นกันต่อดีกว่าอ
อ่า
ต่อเลยต่อเลย
่า สำหรับบทเพลงต่อไป ขอมอบ ให้กับทุกคนนี้
ยาวเลย
ขอให้รวยรวยรวย
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวยขอให้รวย
เชิญเรานะ
มายังไงฮะ
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวย
ใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนซ้อนง่ายอีกด้วย
เชิญเชิญ
ๆเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีทองใสให้ทุกข์จงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วย
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยขอให้รวย
ใครที่ร้องด้วยกันขอให้รวยรวยด้วยนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแม่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ชาวนาขอให้รวยใหญ่
สุด
ชาวไร่ขอให้รวยด้วย
ๆปวงภัย
อย่าได้แผ่วพาน
ให้พ้นผ่าน
ด้วยแรงบุญช่วย
งานหลวงให้เพิ่มพันราคา งานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเรา
และอย่าลืม
สองเท้า
เอาใส่ตักก็มาด้วย
ให้รวยขอให้รวย
เป็นไงอ่ะ
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้แน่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 
โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
แน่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 
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวยขอให้รวย
เอาห่อให้ด้วยเอาห่อให้ด้วย
เดี๋ยวต้องมัด
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ครับจุดนี้
เขามี เพลงเมื่อสักครู่นี้เขามีเปลี่ยนเนื้อให้ด้วยนะพี่
เปลี่ยนได้เลยนะ
และอย่าลืมสองสองขาวอะไรนะน้อง
อย่าลืมซองขาวใส่ตังค์เข้ามาด้วย
อ๋อ แล้วอย่าลืมซองขาวใส่ตังค์มาด้วย
ใส่ตังค์
ใช่ใช่ทำบุญฮะ
ไม่ได้ติดมือนะใส่ตังค์นั้นเรามา
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ ปกติก็จะมีแต่ซองขาวติดมือใช่ไหมฮะ
เหนื่อยกันหรือยังจ๊ะ
ไม่เหนื่อยใช่ไหมฮะน้องฟอร์มน้องฟอร์มมานั่นนี่ด้วยนะนี่จับมือจับมือลูก แหมตั้งแต่เนื้อหอมที่เดินไม่หยุดเลยลูก
ไปนะ
ตั้งแต่เนื้อหอมไม่เดินไม่หยุดเลย
ขอบคุณครับ
นะฮะ
เริ่มใช่ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อโอเค
ไม่มีงูแล้วนะได้อะไรนะแม่
ก็ดูแบบดูวุ่นวุ่นวายนิดนึงนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่นันแม่เขาเรียกขอจับมือหน่อย
ขอบคุณครับแม่
นะ
ขอบคุณครับ
เขาบอกว่าอยากจับมือพี่นันมาก
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่
อ่า อ่า
เชื่อว่าตอนนี้เราอวยพรให้รวยแล้ว มีแถมไหมพี่ฟอร์ม
ปิดท้ายเหรอ
งั้นปิดท้าย ให้ทุกคนแล้วก็รวมถึงคณะเจ้าภาพทุกคนที่จ้างพวกเรามาด้วย
ได้เลย
ครับ
น้องฟอร์มแม่
นี่คือเจ้าภาพรวยอย่างเดียว
เดี๋ยวเงินเนี่ยทองทองเงิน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 ทองทอง
ดีไม่มีแก้วเพชรจินินดา
เออเพชรนินจินนะ
ครับผม
เออ
ฮะ
อ๋อเขาบอกน้องซันยังไม่ร้องลิเกเลย
อ๋อ
ครับผม
เขาอยากฟังน้องซัน
น้องซันร้องลิเกเขาบอก
ใครอยากฟังน้องซันร้องลิเกขอเสียงดังๆได้ไหมครับ เนี่ยดูซิพี่ไม่ได้บังคับเลย
ดูสิ
เขาชอบ
แม่ชอบ โอเค
แม่แม่ชอบ
ร้องด้วยกันใช่ไหม
ฮะ
ร้องด้วยกัน
ฮะ
ร้องด้วยกัน
น้องไรอันใช่ไหม
ร้องด้วยกันนี่เราเราร้องด้วยกัน
อ๋อซันกับน้องไรอัน
ได้ได้ผมร้องก่อน
ซันกับน้องไรอันอยากร้องลิเกแม่แม่ฟัง
อ๋อ
ใครขอมาล่ะ
โอเค มาได้ได้
น้องซันขอมา
น้องซันขอมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมร้องก่อน
ให้ น้องร้อง
ให้เป็น เศรษฐี มียศถา นะผู้ชม ด้านหน้า เวที
โอ้โห
ครับ
แล้วน้องไรอัน
ฮะ
น้องไรอัน
ตอนเดียวเลย
เอาอีกแล้ว
ตอนเดียวเลยโชว์เลยเอาแบบชัวร์
อ๋อแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
ๆมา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 
เอากระซิบกระซิบ
เอาเมโลดี้ด้วยสิ คีย์ไหนวะ ให้เป็นไม่ได้ไหมคีย์นี้ไม่เอา
เอาต่ำๆน้อง
ให้เป็นเศรษฐี มียศถา นะผู้ชม ด้าน หน้าเวที
โอเค
คือต้องบอกว่าตอนนี้คณะลิเกน้องซันเนี่ยเริ่มกลืนเข้ามาในจังหวัดราชบุรีแล้วนะ
เออ
เออ
พอไรอันร้องก่อนเมื่อกี้
ยังไง
อ่ะฮะ
ราชบุรีของไรอันหมดเลยตอนนี้ เจ้าภาพติดต่อมาแล้ว
ใช่ฮะ ดีเลย
อะไรนะอยากฟังพี่นันร้องลิเกเหรอฮะ
เหรอ สักหน่อยสักหน่อย
โอ้โหดูสินะ
ไปกระซิบไปกระซิบเมโลดี้เขาสิ
ขอผ่านดีกว่า
อะไรนะพี่
ขอขอผ่านดีกว่า
ขอผ่านดีกว่า
เขาผ่านดีกว่า
อยากฟังไหมครับ
สักนิดสักนิด
เนี่ยดูซิเขาอยากฟังกัน
อ๋อเขาบอกน้องฟอร์มด้วย
นะ
น้องฟอร์มด้วยน้องฟอร์มเนี่ยลิเกร้องบ่อย
อ่า
พูดภาษาอีสานเอาใจแม่ๆหน่อยลูก
ภาษาอีสาน
ภาษาอีสาน
เป็นอ่า
เดี๋ยวมีภาษานี้ให้ด้วยแม่
จ้าจ้าจ้า
อ๋อมีมีให้ด้วยไหมภาษาอีสานอ่ะใครเป็นคนอีสานขอดูมือสักนิดนึงได้ไหมฮะ
ทุกภาษา อ่
นี
เดี๋ยววันนี้เรา
า
่
ทักทายเป็นภาษาอีสาน
ครับผมยังไง
อ่า อ่า เขินมากเลยตอนนี้
เอาหน่อยเอาหน่อย
อ่ะ
เอาสักนิดดิ
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนเด้อครับ
จ้า
เออ
มื้อนี้ก็โอ้ยม่วนหลาย
เออ
เออ
อ่ะ แม่แม่คนใต้อ่ะเขาอยากฟัง
คนใต้
คนใต้
คนใต้คนใต้ คนใต้
คนใต้ใช่ไหมฮะ
เออคนใต้
สวัสดีครับ เนี่ยไปต่อไม่เป็นแล้วเนี่ย
อ่า
นี่พูดพูดไม่ได้ไม่เท่าไหร่นะพาพี่เขินด้วยรู้ป่ะ
เอาแบบเอาใจสาวกะเหรี่ยงนิดนึง
สาวกะเหรี่ยง
เออ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขาไกด์พี่หน่อยได้ไหม
อ่า
ได้ได้
ให้พี่นันให้พี่นันให้พี่นัน
พี่นันสมมุติว่าเราเจอสาวกะเหรี่ยงสวยๆเราจะทักทายว่า
อ่า อ่าต้องต้องทำแบบนี้อ่ะถ้าถ้าถ้าสมมติว่าน้องน้องฟอร์มเจอเจ้าใช่ไหม
อะไรนะฮะ ครับ
อ่า
อ่ะน้องอยากทักทายแบบไหน
อ่าคือน่ารักอยากรู้จักอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ อ๋อนั่นไม่ใช่
อ๋อพี่นันเขาไม่ค่อยไม่ค่อยได้
อ่าน่ารักใช่ไหม
น่าน่ารัก
ครับ
เนยเหรอเอ๊ะ
ฮะ
ฮะ
เนยเหรอเอ๊ะ
เนิน
เนย
เนอรอแอะ
เนยเหรอเอ๊ะ
แปลว่าน่ารักจังเลยใช่ไหมพี่
มาเธอน่ารักมากเลย
เธอน่ารักมากเลย
ครับผม
อ๋อ
ถ้าฉันรักเธอก็อย่าอย่าเอ๊ะนะ
เนอ อยากอยากได้เบอร์เหรอพี่
นะ
ฮะไม่ใช่ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอแปลว่า
อย่า อย่าเอ๊ะนะ
อย่าแอะนะ
ครับผม
อย่าแอะนะแปลว่าฉันรักเธอ
ใช่ ฮะ
อย่าแอะนะ
ใช่ ครับผม
อันนี้คือภาษาทางกะเหรี่ยงใช่ไหมพี่นัน
ทางกะเหรี่ยง
ใช่ใช่
อะไรอ่ะลองพูดภาษาภาคกลางหน่อยภาคกลาง
ฮะ
ภาคกลางภาคกลาง
โอ้ยซันมันยากไปให้น้องไปพูดภาษาภาคกลาง
ก็ลองก่อนลองก่อนภาคกลางภาคกลาง
ภาคกลางเหรอ โอ้โห อืม ภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลี
อืม รอเรือยังพูดไม่ชัดเลยเกาหลีนะ
อ่าชื่นใจครับแม่แม่ชื่นใจไหมครับวันนี้
อ่า
ใช่นะฮะ
พวกเราก็ชื่นใจไม่แพ้แม่แม่
ใช่ครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเซลฟี่เซลฟี่ย้อนกันหน่อย
อ๋อเซลฟี่โอเคครับ
เซลฟี่ทั้งหนึ่งภาพ
มาเดี๋ยวเรามารวม
ครับ
มาร่วมถ่ายรูปกันหน่อยครับมาฮะมาถ่ายรูปสักหน่อยครับ
มาฮะเธอมาข้างหน้าได้เลยครับผม
โอเค